ตอนนี้คับพี่น้องนะคะช่วงนี้หมอล่ำตังไม่หมอล่ำเกิดขึ้นนะครับขุดป่านเห็ดนะคะเยอะแยะมากมมยเลยนอแฟนคลับเอฟซีก็บอกว่าโอ้ยหมอล่ำมีอย่างคือมาตังไม่หลายแทนสิมีผู้จ้างบอลาบมาสันน่นเนาะหลายคนหลายความคิดต่างๆนาๆนาผู้เจ้าขาล่าสุดรบผู้เจ้าเนาะอันนี้ก็คือขอมูลที่ดีเลยว่าสำหรับคุณบอยสิริชัยนะผู้เจ้าขาผู้บริหารวงหมอล่ำใจเกินร้อยเพิ่นได้โพสต์ไว้ในใจความโอ้โห ได้ฟังแล้วนะฮะแม่ๆทุกคนจะเข้าใจและก็ยิ้มนะได้ดีนะมาโคตชได้ดีนานมาฟังกันผู้เจ้าขาเดี๋ยวสีวาสู้ฟังสีอานสู้ฟังวัสัุถอนะฮะเพิ่นววาจังสีนะคะบอยสิริชัยนะหลายคนกล่าวว่าในช่วงนี้มีหมอลำตั้งขึ้นม่เยอะแต่สําหรับผมม่องว่าไม่เยอะเลยครับถ้าเอาจริงๆแต่ก่อนมีมากกว่านี้หลายเท่านะมูเจ้านับแค่มหาสารคามกระสินขอนแก่นก็มากกว่าร้อยคณะ ป้าสมัยตะกี้หลายอิหรีบอบผู้เจ้าขาหนูอาจสิบุ้งจกักเนาะนะมาถ้ารวมทั้งแผ่นดินอีสานแล้วนับไม่หมดเลยครับแต่ก็ได้ปิดตำนานหรือเลือกวงไปในช่วงต้มยำกุ้งช่วงเหตุการณ์การสำคัญทางการเมืองพิเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งสังคมที่เปลี่ยนไปรูปแบบการจัดประเพณีหรือวัฒนธรรมบางชุมชนที่ปรับเปลี่ยนไปตามสมัยบางสถานที่จัดงานไม่ได้ เวลาทําการแสดงบีบรัดให้เวลาแสดงน้อยลงบางงานใหญ่ๆก็เลือกจ้างหมอลำวงเลือกจ้างหมอลำนะคะขออภัยเด้อนะคะับบติดติดเครือขัดเราเริ่มไม,ม่มเจ้าคะ่ะบางงานใหญ่ๆก็เลือกจ้างหมอลำวงที่รอดผลและประครับประคองได้ก็ต้องสู้ในทุกๆมิติพอสมควรจึงยืนหยัดได้ทุกวันนี้ซึ่งก็เหลือไม่ถึง30คณะ แต่ปีนี้มีหมอลำใหม่ผุดขึ้นมาเพิ่มเติมมีไอเดียการนำเสนอผลงานมีการสร้างสื่อมีเดียให้เป็นสากลมากขึ้นนะคะสำหรับผมจึงรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอิหลีมุเจ้าขาสมยิงกับมองว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะคะเป็นทางเลือกให้กับเจ้าภาพได้เห็นได้เลือกอย่างหลากหลายมีองค์กร สร้างงานสร้างอาชีพและสืบสารสืบทอดวัฒนธรรมกำเนิดขึ้นเพิ่มเติมและที่สำคัญการรักษาหรือสืบทอดวัฒนธรรมหมอลำนั้นก็ต้องสอดคล้องและไปพร้อมกันทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ชมและผู้แสดงความสวยงามที่บ่งบอกถึงเผ่าพันธ์เก่นแท้ของหมอลำที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมาที่งดงามอยู่แล้ว ช่วยกันยึดเป็นหลักส่วนการประยุกต์พัฒนาเพิ่มเติมถ้าอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมหมอลำเราไม่มีวันตายอย่างแน่นอนนักครับเนี่ยพเจ้าขาคุณบ่อยสิริชัยเพิ่นก็นได้โพตดไว้เนาะนะมีในใจความแบบนี้ก็สําคัญนะเพิ่นก็นได้แบบอบ่งบอกบ่งชี้ด้วยว่าให้มันเหมาะสมเหมาะควรน,นํานะอันใดที่อาจารย์เพิ่นกได้ทอรทายถอดไว้ให้คนรุ่นลัง แ็อย่าให้มันอยางพลอยไปรลายอย่าให้มันเสียหายไปร้ายโดยประมาณนี้นะคะอันใดเขาสิประยุกต์มาให้มันดูดีให้มันน่าสนใจจังสิแกอย่าให้มันต่างจากเกาหลอย่าให้มันเคืออันใดประวับิแหวมๆกมันพอดีพงงามประชันทอเนาะอันนึงอันนี้ก็ได้มุ้เจ้าขาไหลายคนไหลฟั่งแล้วอาจิเข้าใจแล้วแล้วมุ้เจ้านอะอันนี้ก็มาเว้าเติมเสริมเติมให้มุ้เจ้าขาสําหรับบางคนอาจจะบรท่านได้เข้าใจเพราะว่าการอันซูฟังกับการเล่านี่มันบ่คือกันเด้ อันนี่พอเอยเข้าใจกับเราได้เราเข้าก็สิอธิบายเป็นคอคอคอ,อไปบรรพูเจ้าขานะคะออทางเี้ก็ซื่นชมนะคะคุณบ่อยสิริใช่นะนั่นแหละถึงเพื่นถึงประสบความสำเร็จเนาะเพื่นนีแต้ปังปังปงัไปกับซอแอนเพื่นมุเจ้าขาเออ